สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปดอกไม้ลายเบสิกนะคะ เป็นลายที่ทำง่ายนะคะ ประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะ แบบนี้เลย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีแหนบนะคะ มีกรรไกร มีเหรียญ แล้วก็ลูกปัดสีทองค่ะ เอาไว้มาติดเกสรตรงกลางตรงนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่มีก็ไม่ต้องติดก็ได้นะคะ เสียบปืนกาวไว้ให้ร้อนด้วยนะคะ ริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลย ตัวนี้นะคะเป็นริบบิ้นตาเพชรเบอร์สองนะคะ แบบนี้เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่สามสิบห้าเซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ แบบนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะพับริบบิ้นลงมาให้ได้แบบนี้นะคะ พับลงมาสิบเซนติเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะ ที่รอยพับตรงนี้นะคะ ให้เป็นรอยค่ะ แบบนี้เลย อันนี้เราพับลงมาแล้วนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ จากนั้นเรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นด้านสั้นนะคะ ไว้ด้านบนนะคะ เอาริบบิ้นด้านยาวไว้ด้านล่างนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงนะคะ ตรงนี้แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้ามาในห่วงค่ะ แบบนี้เลย เราก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะพับริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ด้านล่างนะคะ ขึ้นมาด้านบนนะคะ เส้นสั้นด้านซ้ายมือค่ะ พับลงมานะคะ เส้นสั้นด้านบน พับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นสั้นด้านล่างตรงนี้นะคะ สอดเข้าตรงนี้เลย เราก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นพลิกกลับด้านมานะคะ แบบนี้ พลิกกลับด้านมา เราจะสอดเก็บริบบิ้นทั้งสี่เส้นนะคะ สอดเข้าไปในช่องตรงนี้เลย แบบนี้แล้วก็ดึงนะคะ สอดให้ครบทั้งสี่เส้นเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นด้านบนก็ สอดลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้ เส้นด้านขวามือนะคะ ก็สอดเข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ทั้งสี่เส้นค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะพลิกกลับด้านมาเราจะได้แบบนี้ค่ะ เราจะมาทำมุมนะคะ ทำมุมทั้งสี่มุมตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มทำเส้นตรงนี้ค่ะ จับแบบนี้นะคะ เราจะพับริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้นะคะ รีดตรงนี้ให้เป็นรอยนิดนึงค่ะ แบบนี้เลย ได้ลักษณะนี้นะคะ โค้งริบบิ้นค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้ แบบนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าตรงฐานของตัวเขาเองตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ จากนั้นใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้ลงนะคะ แบบนี้ กดลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงตรงนี้ค่ะ ดึงตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้เป็นสามเหลี่ยมค่ะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ แล้วก็ดึงแล้วก็รีดมุมให้เป็นรอยค่ะ เราจะได้มุมแบบนี้นะคะ เส้นที่สองเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ แบบนี้รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ โค้งริบบิ้นนะคะ แบบนี้เลย สอดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ดันนะคะ แบบนี้นะคะ ดึงประมาณนี้แล้วก็กดตรงนี้ลงนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงนะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เลย เส้นที่สามนะคะ พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลัง รีดตรงนี้ให้เป็นรอยแบบนี้ค่ะ โค้งริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดันตรงนี้ลงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ แบบนี้แล้วก็รีดค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นเส้นนี้เก็บมาแบบนี้ค่ะ พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ แบบนี้รีดให้เป็นรอยนะคะ รีดให้เป็นรอยแบบนี้ โค้งริบบิ้นนะคะ แบบนี้เลย สอดนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ กดตรงนี้ลงค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ เส้นนี้ค่ะ รีดให้เป็นรอยนะคะ แล้วก็จะได้มุมนะคะ ทั้งสี่มุมนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ตัดริบบิ้นเส้นสั้นออกทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ตัดออกทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำกลีบด้านในตรงนี้นะคะ ก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ จับแบบนี้ เราจะเริ่มทำเส้นนี้นะคะ เส้นนี้เลย แล้วก็พับริบบิ้นเส้นนี้นะคะ ลงมาแบบนี้ค่ะ ทำเส้นนี้นะคะ พับริบบิ้นมาทางขวามือแบบนี้ เราก็ม้วนให้ได้เป็นกรวยลักษณะนี้นะคะ แบบนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้เลย ตรงเส้นนี้เลยนะคะ ใต้เส้นที่สองตรงนี้เลย ริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ ถ้าริบบิ้นเนื้ออ่อนก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ เราก็จะดึงนะคะ ให้กลีบปลายแหลมนะคะ แล้วก็จะดึงประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เลย เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สอง เราก็พับริบบิ้นเส้นนี้เก็บค่ะ เส้นที่สองตรงนี้นะคะ แล้วก็โค้งม้วนริบบิ้นให้ได้เป็นกรวยนะคะ แบบนี้ สอดเข้าใต้เส้นที่ที่สามนะคะ ตรงนี้ ริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เราก็ดึงค่ะ ดึงให้ปลายแหลมนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่สามนะคะ เราก็พับริบบิ้นตัวนี้เก็บนะคะ เส้นที่สามตรงนี้ แล้วก็ม้วนริบบิ้นให้ได้เป็นกรวยลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย สอดตรงใต้เส้นที่สี่นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เลย ริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงจัดกลีบนะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้ เส้นที่สี่นะคะ เส้นนี้แล้วก็พับริบบิ้นมาทางขวามือม้วนนะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้เลย ใต้กลีบที่หนึ่งเลยนะคะ ตรงนี้เลย ริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ จัดกลีบทั้งสี่กลีบให้เท่าๆกันนะคะ ไล่ดึงกลีบให้เท่าๆกันค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะมาทำมุมนะคะ ตรงนี้นะคะ ทั้งสี่มุมค่ะ เราก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนไม่ยาก พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ โค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดด้านหลังตรงนี้นะคะ ให้อยู่บนเส้นสั้นที่เราตัดไปนะคะ ให้อยู่ด้านบนเส้นสั้นที่เราตัดนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดันค่ะ ดึงนะคะ ตรงนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราจะไม่ดึงแน่นนะคะ ประมาณนี้ เส้นที่สองเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ โค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้เลย แล้วก็นำมาสอดด้านหลังนะคะ แบบนี้ เก็บริบบิ้นตัวนี้นะคะ แล้วก็สอดนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ดึงนะคะ แบบนี้เลย เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สามนะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ สอดนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็พลิกกลับด้านมานะคะ เก็บริบบิ้นตรงนี้สอดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงกลีบให้เท่าๆกันค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ แล้วก็ โค้งริบบิ้นแบบนี้นะคะ สอดด้านหลังนะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย แล้วก็ ดึงนะคะ จัดกลีบให้เขาเท่าๆกันค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านมานะคะ เราจะมาเก็บริบบิ้นส่วนเกินด้านหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็ จะทำแบบง่ายๆค่ะ พับริบบิ้นเส้นนี้ลงมานะคะ เราจะทำเส้นนี้นะคะ พับมาทางขวามือ บิดปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ ชี้เข้าหาตัวเรา แล้วก็สอดใต้เส้นที่เราพับมาเมื่อกี้นะคะ สอดใต้เส้นตรงนี้เลย เพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้าริบบิ้นนะคะ สอดยากนะคะ ริบบิ้นอ่อนก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่ใต้กลีบตรงนี้ แล้วก็ ดันกลีบตรงนี้ลงนิดนึงค่ะ ใช้แหนบช่วยดึงนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ แล้วก็จับให้ถนัดมือนะคะ ระวังกลีบตรงนี้จะหักด้วยนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ใช้นิ้วชี้แล้วดันตรงนี้ก็ได้ค่ะ เราก็จะได้มุมสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เส้นที่สองเส้นนี้เราก็พับริบบิ้นเส้นนี้ลงมา เส้นนี้นะคะ บิดปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเราสอดตรงนี้เลย ใต้เส้นที่สองตรงนี้นะคะ ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ริบบิ้นเขาก็จะโผล่ใต้กลีบตรงนี้ แล้วก็ดันกลีบตรงนี้ขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สามเราก็พับเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ พับริบบิ้นมาแล้วก็บิดปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ สอดใต้เส้นตรงนี้เลย ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่นะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ พับริบบิ้นมานะคะ แบบนี้ บิดปลายริบบิ้นค่ะ แล้วก็สอดนะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดันขึ้นมานิดนึงค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ แล้วก็ดึงให้เท่าๆกันนะคะ เราจะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย พลิกกลับด้านมาดูนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินออกให้หมดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ดันกลีบลงมาแล้วก็ตัดให้ชิดนะคะ ดันกลีบลงมาแบบนี้แล้วก็ตัดนะคะ ตัดออกทั้งสี่เส้นนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ติดลูกปัดสีทองนะคะ เราก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยจับนะคะ ใช้แหนบช่วยจับแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ยิงกาวนะคะ ยิงกาวแล้วก็วางให้ตรงกลางค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ดอกไม้แบบง่ายๆสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากด้วยนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ